สวัสดีครับกลับมาพบกับมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่แรกเป็นทีมพระเบกคอมแบกเจอกับมรกตดำสอเปรมบุตรเจอกันในพิกัด หนึ่งร้อยสอง ปอนด์คู่ต่อมาเป็นกัปตันวันของโอมเจอกับเพชรนิพนธ์ปอมงคลอิมคู่นี้เจอกันเป็นพิกัด หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ในฐานะคู่ที่สองและคู่ที่สามคือจอร์จพระเบกคอมแบกหรือชื่อเดิมชื่อเก่าคือจอร์จพดันชัยเจอกับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงและคู่สุดท้ายคือคู่เอกนำรายการของเรานะครับคือเด่นสิทธินายกทวีตพงศ์เจอกับเพชรสังวานสอสมานกาเดนคู่นี้เจอกันเป็นพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ โอเคครับเริ่มต้นกันที่คู่แรกของเรากันเลยดีกว่าครับทีมพระเบกคอมแพคเจอกับมรกตดำสอเปรมบุตรคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์เริ่มต้นกันที่ทีมพระเบกคอมแบกเนี่ยนะฮะ อายุ สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรจากจังหวัดนครศรีธรรมราชชกมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยไฟท์ครับเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะครับซ้อมที่พรัญชัยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับน้ำหนักไปปล่อยเนี่ยห้าสิบกิโลกรัมนะครับน้ำหนักดีที่สุดเนี่ยสี่สิบเจ็ดไม่เกินห้าสิบหรือหนึ่งร้อยสามปอนด์ไม่เกินหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับ ศิลปะทางมวยของทีมพระเบกคอมแบกเนี่ยเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงฟอร์มสดนะครับ ฟอร์มล่าสุดของเจ้าทีมนี่นะครับล่าสุดเนี่ยแพ้คะแนนมนพการสิทธิเพชรฉลูกันแพ้ในการเปิดตัวในเวทีช่องเจ็ดด้วยนะครับน่าเสียดายจริงๆครับก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะน็อกเจ้าศิลาชัยดาบชานกองปราบในศึกท่อน้ำไทยแล้วก็ชนะน็อกก้าลบลูกนเรศวรในศึกมวยไทยเกลียดเพชรนะฮะ ขณะที่มรกตดำสอเปรมบุตรเนี่ยนะฮะอายุ สิบห้า ปีเพียงเท่านั้นนะครับสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตรจังหวัดระนองชกมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยครั้งเหมือนกันนะครับทรงมวยเนี่ยมวยเข่านะครับซ้อมที่ธรรมศาสตร์ของหลวงยิมจังหวัดปทุมธานีครับน้ำหนักไปปล่อยเนี่ยสี่สิบแปด กิโลกรัมดีที่สุดเนี่ยสี่สิบหกไม่เกินสี่สิบแปดหรือหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับทางมวยของเจ้า มรกตดำนี่นะครับเป็นมวยเข่าล็อกในรัดตีเหนียวแน่นอาวุธหลากหลายนะครับฟอร์มล่าสุดของเจ้ามรกตดำนี่นะครับล่าสุดเนี่ย ชนะคะแนนเจ้าท้าชนเล็กเกียรติฉัตรชัยในในศึกมวยไทยสนั่นเมืองนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยชนะน็อกยกสี่เจ้ากองทัพดาดทิศบางรักในศึกมวยไทยสนั่นเมืองเช่นเดียวกันครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับชนะน็อกเจ้าเพชรตะโกเกียรติยอดยิ่งครับเรียกได้ว่าสามฟอร์มล่าสุดของเจ้ามรกตดำเนี่ยโหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับคู่นี้ซ้ายจากทีมขวาจากมรกตดำครับคู่นี้ทีมได้ลอยกว่ามรกตดำได้หนานะครับคู่นี้วงนอกลูกฝีมือเนี่ยอยู่ที่ทีมดูดีกว่าอย่างแน่นอนครับแต่ถ้าเป็นวงในเนี่ยมรกตดำได้แข็งแกร่งแข็งแรงกว่าเหมือนกันนะครับคาดว่าคู่นี้ถ้ามรกตดำเครื่องร้อนช้านะครับหนึ่ง สอง สามเจอลูกฝีมือทีมเล่นงานวงนอกอย่างแน่นอนครับ นอกจากว่ามรกตดำจะเร่งเครื่องตั้งแต่ยกแรกตั้งแต่เสียงระฆังดังตั้งแต่ยกแรกเลยเริ่มเลยเอาเลยนะครับถึงจะเอาเจ้าทีมอยู่นะครับแต่ถ้าว่าวงในเกมนี้นะฮะทีมที่ได้ลอยกว่านะครับอีกทั้งเกมวงในถึงแม้ว่าจะไม่แข็งแกร่งแข็งแรงมากก็จริงนะครับแต่มีจับในไล่แขนแทงเจ็บๆให้เห็นกันอย่างแน่นอนครับเพราะงั้นคู่นี้มรกตดำที่ดูแข็งแกร่งแข็งแรงที่สุดคือวงในเนี่ยนะครับแต่สำหรับเกมวงนอกแล้วเนี่ยเท่าที่ผมวิเคราะห์ออกมาเนี่ยน้องเขาค่อนข้างที่จะหลวมอยู่บ่อยครั้งนะครับ อยู่ที่ทีมครับคู่นี้สบายใจกว่าอย่างแน่นอนครับถึงจะเสียวตอนที่ มรกตดำเข้าเกมวงในบ้างแต่โดยรวมแล้วความหลากหลายเนี่ยอยู่ที่เจ้าทีมอย่างแน่นอนครับฟันธงครับคู่นี้มวยชอมผมอยู่ที่ทีมพระเบกคอมแบคครับแล้วก็มาต่อกันที่คู่ของกัปตัน versus กับเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินนะครับคู่นี้ทางด้านของกัปตันเนี่ยจะได้เปรียบเรื่องของประสบการณ์นะครับช่องเจ็ดเนี่ยที่เดินทางเข้ามาชกในช่องเจ็ดเนี่ยมากกว่าและชกไปแล้วถึงสามครั้งเลยนะครับส่วนทางด้านของนิพนธ์เนี่ยครับชกแค่ครั้งเดียวนะครับกัปตันเนี่ยจะได้เปรียบเรื่องของความสดความห้าวส่วนเพชรนิพนธ์เนี่ยถึงแม้ว่าจะอายุน้อยกว่าก็จริงนะครับแต่เรื่องความเก๋าและเรื่องอาวุธเนี่ยไม่เป็นรองทางด้านของกัปตันอย่างแน่นอนครับกัปตันมีความเร็วก็จริงนะครับแต่หลายครั้งเรื่องของจังหวะการเข้าทำแบบว่าเข้าหลวมให้เห็นอยู่บ่อยๆเนี่ยที่น่านับถือในตัวของเจ้ากัปตันมากๆก็คือน้องเขาเนี่ยเรื่องหัวจิตหัวใจเนี่ยบวกบูสู้ดีเกินร้อยมากๆครับส่วนเพชรนิพนธ์เนี่ยเท่าที่ผมดูนะวงนอกเนี่ยมีสายตาดีนะครับอาวุธที่อันตรายมีหมัดมีศอกมีแข้ง และที่มากไปกว่านั้นก็คือวงในเนี่ยมีแทงเข่าสู้แบบไม่ต้องจับได้อีกด้วยครับเกมนี้ถ้าให้เดาเรื่องของราคานะคาดว่าเพชรนิพนธ์แหละน่าจะเปิดมาเป็นต่อนะครับอย่างแน่นอนแหละนะครับเพราะว่าเพชรนิพนธ์น่าจะเปิดมาเป็นต่ออย่างแน่นอนมวยคู่นี้นะผมว่าเพชรนิพนธ์นะครับน่าจะเข้าวินนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่คู่ที่สามนะครับเป็นจอร์จพระเบกคอมแพคเจอกับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะฮะเริ่มต้นกันที่จอร์จพระเบกคอมแพคเนี่ยอายุยี่สิบปีนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ จากนครศรีธรรมราชนะชกมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยไฟต์นะครับน้องเป็นนักชกฝรั่งนะครับแล้วก็ซ้อมอยู่ที่พลันชัยจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นแหละครับน้ำหนักไปปล่อยเนี่ยหกสิบนะครับดีที่สุดเนี่ยห้าสิบหกไม่เกินหกสิบหรือหนึ่งร้อยยี่สิบสามไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับทรงมวยเนี่ยสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมต่อยหมัดล็อกรัดตีขวางหน้าแทงแหลมๆเจ็บๆนะครับสำหรับเจ้าจอนนะครับ ฟอร์มล่าสุดของเจ้าจอร์ดนะครับล่าสุดชนะน็อกยกสามแสนวลิตพอหอมกลิ่นนะครับแล้วก็ชนะคะแนนปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์เรียกได้ว่าชนะคะแนนเจ้าสจเล็กเมืองนนท์เนี่ยไม่ธรรมดาจริงครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอเจ้า แสนวลิตพอหอมกลิ่นนี่แหละนะฮะข้ามมาทางด้านของเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงกันบ้างนะครับอายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เกมนี้เพิ่งเห็นนักชกไทยได้เปรียบรูปร่างช่วงชกชาวฝรั่งก็ครั้งนี้แหละฮะนะครับ อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษชกมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยไฟนะครับเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะครับ วอเทคโนโลยีหลวงปู่สวงนะครับจังหวัดศรีสะเกษน้ำหนักไปปล่อยเนี่ยหกสิบดีที่สุดห้าสิบแปดไม่เกินหกสิบหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบสองครับเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมแข้งซ้ายนำศอกสวนแรงนะครับฟอร์มล่าสุดของเจ้าเพชรก้องฟ้าเนี่ยนะครับล่าสุดเลยนะครับชนะคะแนนก้องโนวาบางแสนไฟขับแล้วก็ชนะน็อกไข่มุกขาววันของโอมนะครับแต่เคยแพ้คะแนนเจ้าแสนวลิตพอกลิ่นหอมคนที่เจ้าจอร์จชนะมาเนี่ยนะครับจอร์จเคยชนะแสนวลิตนะครับเพชรก้องฟ้าแพ้แสนวลิตนะฮะ คู่นี้จอร์จชนะน็อกแสนวลิตมาส่วนเพชรก้องฟ้าแพ้แสนวลิตมาคู่นี้พูดตรงๆนะดูยากนะครับเพราะว่าสูสีเพชรก้องฟ้าเองก็วงนอกมีแข้งมีหมัดที่ออกได้อันตรายและคมมากๆครับที่เป็นลูกฝีมือนะแถมยังวงในมีเข่าแหลมๆแทงเจ็บๆให้เห็นอีกนะครับส่วนเจ้าจอร์จก็เป็นนักชกฝรั่งที่ค่อนข้างครบเครื่องเรื่องแม่ไม้มวยไทยเหลือเกินนะครับเป็นฝรั่งที่เรียนรู้แม่ไม้มวยไทยแบบซึมลึกมากๆนะครับสูสีเลือกยากบอกตามตรงนะฮะคาดว่าเรทราคาออกมาสูสีแน่นอนฮะจอร์จวงในมีหมัดมีแข้งนะครับและเป็นฝรั่งที่ตีเข่าวงในได้เหมือนนักชกไทยมากๆครับคู่นี้ผมว่าน่าจะวัดกันที่ลูกแข็งแรงแล้วแหละนะครับคาดว่าถ้าโดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ยใครแข็งกว่ากินไปแน่นอนฮะเกมนี้ถ้าวัดกันทีต่อทีลูกนี้จริงนะผมว่าหลายคนน่าจะเลือกฝรั่งแหละนะครับเพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาจริงจังกับการซ้อมมากๆครับเขามีวิทยาศาสตร์การกีฬานู่นนี่นั่นนะครับนักชกไทยเราซ้อมเสร็จกินเหล้าดูดบุหรี่นักชกฝรั่งมันไม่ใช่อย่างนั้นครับเพราะงั้นคู่นี้ผมขอเลือกไปที่เจ้าจอร์จพลันชัยหรือจอร์จพระเอกคอมแพคก็แล้วกันนะครับ ขณะที่คู่สุดท้ายของรายการของเรานะครับเป็นเด่นสิทธินายกทวีทพงศ์เจอกับเพชรสังวานสอสมานกาเมนคู่นี้เป็นการเจอกันในไฟล้างตานะครับโอเคนะครับเด่นสิทธินายกทวีทพงศ์เนี่ยยี่สิบแปดปีย่างยี่สิบเก้าแล้วนะสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ชกมาแล้วแบบหลายครั้งมากๆครับไม่ต่ำกว่า สี่ห้าร้อย ไฟนะครับเป็นมวยขวามวยเข่านะครับซ้อมที่ศักดิ์บุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์น้ำหนักไปปล่อยนะ ห้าสิบแปดจุดห้า นะครับดีที่สุดก็คือห้าสิบห้าไม่เกินห้าสิบแปดนั่นแหละหรือหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับ ทางมวยของเด่นสิทธินายกทวีทพงศ์เนี่ยเป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าเก๋าอาชีพบล็อกรัดตีเหนียวแน่นขวางหน้าฟันศอกแล้วก็มีมีเหลี่ยมตัวค่อนข้างดีนะครับฟอร์มล่าสุดของเจ้าเด่นสิทธินายกทวีทพงศ์นี่นะครับล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนหยกคีรีเป็นเรียกว่ากดไปแฮตทริกเลยนะครับชนะสามครั้งติดๆเลยสำหรับการเจอหยกคีรีนะครับ ก่อนหน้านั้นชนะน็อกหยกคีรีด้วยนะครับและก่อนหน้านั้นก็ชนะคะแนนหยกคีรีส่วนเพชรสังวานสอสมานกาเม้นเนี่ยนะฮะอายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับอำเภอพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นมวยบุรีรัมย์เจอกันเองอีกแล้วนะครับชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า สองถึงสามร้อย ไฟเหมือนกันครับเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดหนักหน่วงรุนแรงหัวใจบวกบู๊สู้ดีนะครับน้ำหนักไปปล่อยเนี่ยห้าสิบแปด เท่ากันเลยนะดีที่สุดเนี่ยห้าสิบห้า ไม่เกิน ห้าสิบแปด หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับฉายาอื่นๆเนี่ยสอกาแฟมวยไทยนะครับทางมวยของเพชรสังวานเนี่ยนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเปิดเกมบล็อกรัดมัดตีล็อกแขนพายสะแล่งตีวงในกระทุ้งเข่าแหลมๆแทงเจ็บๆนะครับกล้าแลกกล้าบวกและที่สำคัญฟอร์มกำลังหดสดกำลังห้าวเลยนะครับสำหรับเพชรสังวานนะครับล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนเจ้าราชเดชทีเอ็นมวยไทยเรียกได้ว่าไฟนั้นโอ้โหประทับใจผมมากๆครับในศึกท่อน้ำไทยนะครับก่อนหน้านั้นเจอกับเจ้าไม้สังคำในเวทีวันแชมป์ชิพนะครับแพ้คะแนนนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะคะแนนเจ้าไม้สังคำด้วยนะแต่เป็นการผัดกันแพ้ผัดกันชนะแต่ชกกันคนละนวมนะครับเป็นการเจอกันในนวมเล็กกับนวมใหญ่นะครับโอเคนะฮะ คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเป็นเพชรสังวานที่เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สองนะครับคู่นี้ครับเพชรสังวานได้ลอยกว่าเก้าเซนนะครับได้สดกว่าเจ็ดปีทั้งคู่เนี่ยจุดเด่นหลักๆของคู่เลยนะคือความแข็งแกร่งแล้วก็คือลูกวงในเนี่ยแหละครับแต่ว่าวงนอกเนี่ยเด่นสิทธินายกทวีพงศ์เนี่ยจะเสียเปรียบเรื่องของระยะสักหน่อยละครับทั้งสองเนี่ย signature หลักๆก็คือลูกแข็งแรงนะฮะแต่คาดว่าเปิดเกมมาเนี่ยนะฮะถ้าว่าเจ้าเด่นอยากจะชนะจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าเจ้าเด่นน่าจะเดินใส่ติดๆตั้งแต่ต้นยกนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยเสียเปรียบเรื่องของระยะเตี้ยกว่าสั้นกว่าถ้าอยู่วงนอกเนี่ยอาจจะโดนแข้งหรือหมัดของเจ้าเพชรสังวานก็เป็นได้นะฮะ ส่วนถ้าถามว่าถ้าเดินมาเล่นวงในกับเพชรสังวานแล้วเด่นสิทธิ์นายกทวีพงศ์จะทำได้ดีกว่าเพชรสังวานจริงหรือไม่อันนี้นะครับก็เป็นโจทย์ยากสำหรับเด่นอีกนะครับตามที่ผมคำนวณออกมานะครับบอกเลยนะครับว่าประกบมาแบบนี้เนี่ยเด่นเสียเปรียบนะครับและเลทน่าจะถูกเปิดมาเป็นรองนะครับและช่วงหลังๆเนี่ยดูตัวที่เพชรสังวานชนะมาเลยครับมีแต่ตัวแข็งทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นไม้สางคำจอร์จพรัญชัยราชเดชเทียนมวยไทยมีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยแต่ที่สะดุดตาผมที่เขาแพ้เนี่ยนะครับคือคนที่เด่นชนะมาถึงสามครั้งก็คือเจ้าหยกคีรีเทียนมวยไทยคู่นี้โดยรวมแล้วนะครับสดแรงขึ้นมาพอๆกันแต่ผมคำนวณออกมาแล้วนะน่าจะตัดสินกันที่เรื่องระยะ ความได้เปรียบเสียเปรียบเก้าเซนของเจ้าเพชรสังวานที่ได้เปรียบความสูงได้เปรียบช่วงชกกว่าเด่นสิทธินายกทวีพงศ์เนี่ยนะครับเพราะว่าเข่าวงในเพชรสังวานเองก็ไม่เคยเป็นสองรองใครอีกทั้งจุดเด่นของเจ้าเด่นสิทธินายกทวีพงศ์ก็อยู่ที่วงในนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคาดว่าคู่นี้น่าจะตัดสินกันที่เรื่องของระยะเพชรสังวานที่ได้เปรียบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วละครับโอเคครับสำหรับมวยชอบสำหรับคลิปนี้คู่เอกเนี่ยผมคาดว่าเพชรสังวานนะน่าจะได้เปรียบนะครับครับเดี๋ยวผมจะทวนมวยชอบสำหรับศึกมวยไทยวันที่ที่แปดให้ฟังกันอีกทีนึงนะครับทีมกับมรกตดำเนี่ยคาดว่าทีมนะครับน่าจะอาศัย ความเก๋าที่มีมากกว่าเอาชนะคะแนนไปได้นะครับส่วนคู่ที่สองกัปตันกับเพชรนิพนธ์ คู่นี้ค่อนข้างมั่นใจนะครับเพชรนิพนธ์จัดไปนะครับ และก็คู่ที่สามจอร์จกับเพชรก้องฟ้าเนี่ยจอร์จนะครับและคู่สุดท้ายเด่นกับเพชรสังวานเนี่ยเพชรสังวานนะครับโอเคครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ